สวัสดีครับ มิติที่ 6 คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวและ UFO ในหัวข้อเขากะลาของประเทศญี่ปุ่น ทราบไหมครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีที่แล้ว สื่อหนังสือพิมพ์ของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการเปิดตัวสถานที่น่าสนใจแห่งใหม่ ที่นั่นอยู่ในเมืองอิโนะจังหวัดฟุกุชิมะ สถานที่ตั้งของเซงงันโมริภูเขาที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ ที่ผู้บรรยายมิติที่ 6 ขออนุญาตตั้งสมญานามให้กับที่นั่นว่า เขากะลาของประเทศญี่ปุ่น พูดถึงเขากะลาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มิติที่ 6 บอกกับท่านผู้ชมมาเสมอนะครับ ว่าเราไม่กล้าไปพิสูจน์เลย เนื่องจากผู้คนกลุ่มหนึ่งที่นั่นเขาเชื่อกันว่าที่เขากะลานั้นคือชุมทางของอากาศยานต่างดาว เป็นประตูมิติข้ามพิภพซึ่งก็มีคนดังมากมายหลั่งไหลพากันไปพิสูจน์ แล้วก็กลับมาบอกกับผู้คนว่าที่นั่นคือสถานที่แบบนั้นจริงๆมีผู้ชมจำนวนมากบอกให้มิติที่ 6 ไปที่เขากะลานะครับ อยากให้ผู้บรรยายไปพิสูจน์ด้วยสายตาตัวเองว่าอากาศยานที่จะออกมาให้ผู้คนเห็นทุกครั้ง เมื่อเขาเหล่านั้นทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง หรือเป็นแค่อีเวนท์ที่มีกลุ่มคนอยู่เบื้องหลังกันแน่ เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ เขากะลาวันนี้สูงส่งเกินกว่าจะไปก้าวล่วงแล้ว ซึ่งมิติที่ 6 ก็บอกกับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาสอบถามเรื่องนี้ว่า เรื่องของเขากะลาคือหนึ่งในสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความจริงครับ และคนที่จะออกมายืนยันในวันสุดท้ายของการพิสูจน์นั้น ก็ย่อมไม่ใช่มิติที่ 6 แน่ๆแต่จะเป็นกลุ่มผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเขากะลานั่นแหละครับ ที่จะเป็นผู้ออกมาจบข้อสงสัยทั้งหมด กลับมาที่เรื่องราวของเรา สิ่งที่มิติที่ 6 อยากจะนำเสนอในครั้งนี้เนี่ย มันเกิดมาจากเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราได้ติดตามข้อมูลมากมายที่มาจากคุณพีททองเจือใช่ไหมครับ คุณพีททองเจือคือหนึ่งในผู้ที่เชื่อมั่นในด้านอากาศยานจากนอกโลก และการมีอยู่ของเอเลี่ยนบนโลกมนุษย์ คุณพีทมีข้อมูลมากมายมานำเสนอ แต่กลับไม่มีเรื่องของเซงงันโมริมานำเสนอให้พวกเราได้รู้เลยว่า ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีสถานที่แบบเขากะลาเหมือนกันนะครับ เมืองอิโนะหรืออิโนะมาจิคือเมืองที่มีประชากรอยู่อาศัยนับได้น้อยกว่า 1,900 คน เรียกได้ว่าน้อยจนเมืองเงียบสงบ ถนนถูกทิ้งร้าง สองข้างทางแทบไม่มีบ้านเรือน ร้านค้าจำนวนหนึ่งปิดตาย จุดบริการนักท่องเที่ยวก็ดูหงอยเหงา แต่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้น กลับมีรูปปั้นสัญลักษณ์แปลกๆบ่งชี้ให้เราเห็นว่า เมืองแห่งนี้มีอะไรบางอย่างที่มันไม่ธรรมดา ดูนั่นสิครับ มาสคอตของ Grey Alien มนุษย์ต่างดาวสีเทา แล้วก็นั่นจิโซเอเลียน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองอิโนะมัจิแห่งนี้ล่ะครับเนี่ย ขอย้อนความกลับไปตั้งแต่สมัยช่วงปี 1972 หรือประมาณ 51 ปีที่แล้ว คุณซึงิโอะ คิโนชิตะ ตอนนั้นเขามีอายุเพียง 25 ปี เป็นแค่วัยรุ่นญี่ปุ่นบ้านนา เขากับเพื่อนพากันไปเดินป่า ขึ้นเขาลูกหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดฟุกุชิมะ ในขณะที่เขากับเพื่อนอีก 3 คนกำลังเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยทันใดนั้นวัตถุบินได้รูปร่างกลมแบนมันได้ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าพวกเขา โดยคุณคิโนชิตะพูดถึงช่วงเวลานั้นว่า พวกเราอยู่ห่างจากยอดเขาไม่มาก ในขณะที่ผมก้าวไปข้างหน้า ทันใดนั้น ผมก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เห็นวัตถุรูปร่างคล้ายหมวกลอยอยู่ เหมือนมันติดอยู่ไม่เคลื่อนไหว มันมีสีเงินแบบออกซิไดซ์สีแบบที่เราเห็นได้จากเหรียญ1เยน ความยาวของมันประมาณ 30 เซนติเมตร พวกเราทั้ง 4 คนตกตะลึง เป็นแบบนั้นไม่น้อยกว่า 30 วินาที และพวกเราทั้งหมดก็รีบปีนเขาขึ้นไปจนถึงยอด เพื่อที่จะได้เห็นมันชัดๆ แต่เมื่อเราไปถึงที่นั่น เจ้าสิ่งนั้นมันก็หายไปแล้ว มันแปลกใช่ไหมครับทำไมเรื่องของนักวิจัย UFO ท่านนี้ ถึงได้ทำให้เมืองอิโนะถูกเชื่อว่าเป็นหนึ่งในชุมทางของเหล่าอากาศยานต่างดาวไปได้ไทม์ไลน์ที่พอจะทราบเนี่ย หลังจากที่คุณคิโนชิตะและเพื่อนๆ ได้เห็นวัตถุบินได้แปลกปลอมในวันนั้น คุณคิโนชิตะก็ได้ผันตัวมาเป็นนักวิจัย UFO สมัครเล่น ตอนแรกก็ศึกษาข้อมูลไปแบบเงียบๆ ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าหลังจากที่ได้พบมันในวันนั้น เขาได้พบเห็น UFO ในรูปแบบต่างๆ อีกถึง 6 ครั้ง ประสบการณ์ของเขาในวันนั้น มันทำให้เขาได้เริ่มเล่าเรื่องราวของเขา เผยแพร่ออกไปให้ผู้คนทราบ สิ่งที่ได้รับกลับมามีทั้งด้านดีและไม่ดี คือมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อนะครับ คุณคิโนชิตะเองก็ไม่ยอมแพ้ เขาทำหนังสือออกมาวางขาย มันเป็นหนังสือที่เรียกว่าหนังสือทำมือ ภายในบรรจุไปด้วยตัวหนังสือ และภาพวาดจากลายมือของเขาเอง เพื่อที่จะอธิบายให้กับผู้คนรู้ว่า เขาเห็นมันจริง ๆ ผู้คนทุกวันนี้สมควรจะต้องเปิดหูเปิดตากันได้แล้ว จนผ่านไป 20 ปี สิ่งที่เขาทำก็เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม เกิดสถานที่สำหรับให้ผู้คนสนใจ เดินทางมาหาข้อมูลที่เมืองอิโนะที่นั่นคือ UFO ฟูเรไอคัง ก่อตั้งที่หมู่บ้าน UFO หรือชื่อจริงก็คือหมู่บ้านอาโอกิ ซึ่ง UFO ฟูเรไอคังแห่งนี้จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทางแบบครบทุกด้านเลยครับ ชั้นล่างจะเป็นห้องโถงนิทรรศการ และชั้นที่ 2 จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกเป็นห้องอุจุโนมะ หรือห้องเอกภพ อีกห้องชื่องิงาโนมะ หรือห้องกาแล็กซี่ โดยจะมีบริการห้องสำหรับอาบน้ำให้ด้วยนะครับด้านนอกตัวอาคารจะมีทางให้ขึ้นเนินเขาไป ที่นั่นจะเป็นจุดชมวิว สร้างให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสังเกตการณ์ซึ่งก็มีบางคนสามารถถ่ายภาพ UFO ได้ด้วยครับ ก็คือภาพเหล่านี้ครับ ภาพแรกสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นวัตถุเรืองแสงสีขาว ทางต้นฉบับญี่ปุ่นเขาบอกว่า รูปร่างมันคล้ายถั่วปากอ้า มันปรากฏขึ้นเหนือเมืองอิโนะเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2022 จุดที่มันบินอยู่ นัก UFO ญี่ปุ่นเขาคาดว่ามันน่าจะลอยอยู่เหนือเซงงันโมริพอดีมีแบบขยายและปรับให้เห็นชัดๆด้วยนะครับ เพียงแต่ภาพนี้นักวิเคราะห์ภาพถ่ายบางคนของญี่ปุ่นเขามองว่ามันอาจจะเป็น flare หรือแสงสะท้อนของไฟถนนกับเลนส์กล้องก็ได้เหมือนกันนะครับ และแนะนำว่าควรจะถ่ายเป็นวิดีโอนะ ภาพนิ่งแบบนี้มันชี้ชัดอะไรไม่ได้ สุดยอดมากครับ มาดูภาพต่อไปกัน อันนี้ก็ชัดมากนะครับ UFO สีดำๆนั่นไม่มีทางเป็นอากาศยานของมนุษย์แน่ๆเพียงแต่นักวิเคราะห์ของญี่ปุ่น สังเกตเห็นว่ามุมของภาพนี้มันเหมือนกับคนถ่ายเขากำลังนอนถ่ายอยู่นะครับกิ่งไม้เล็กๆนั่นมันฟ้องชัดเลยว่าบางที UFO ลำนี้อาจจะเป็นผีเสื้อก็ได้เหมือนกัน ก็ใช้วิจารณญาณดูเอานะครับว่าอยากจะเชื่อฝั่งไหน จริงๆมีภาพถ่าย UFO อีกหลายภาพนะครับเพียงแต่เขาไม่ได้ถ่ายที่เซงงันโมริแต่เป็นภาพที่ถูกส่งให้กับคุณคิโนชิตะซึ่งคุณคิโนชิตะเองเขาก็บอกว่ามันมองได้หลายแบบจะมองให้เป็น UFO ก็ได้หรือจะมองให้เป็นความผิดพลาดของกล้องก็ได้ก็เรียกได้ว่าคุณคิโนชิตะเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะเชื่ออะไรแบบไร้เหตุผลเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่น่ายกย่องมากๆสมแล้วนะครับที่ทุกวันนี้คุณคิโนชิตะได้เป็นวิทยากรคนสำคัญของ UFO ฟุเรไอคังแห่งนี้กลับมาที่ UFO ฟุเรไอคังนะครับที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทำการวันจันทร์ค่าเข้า400เยนสำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กก็คิด200เยนถ้าจะมากันเป็นกลุ่มทัวร์จะได้ลดราคาลงหัวละ50เยนเลยครับโดยวิธีเดินทางไปที่นั่นเนี่ยก็ให้เริ่มต้นจากสถานีฟุกุชิมะขึ้นรถบัส JR สายที่มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนมัธยมโทโฮคุคาวามาตะแล้วมาลงที่ป้าย UFO โนซาโตะแล้วเดินต่ออีก5นาทีก็ถึงแล้วครับ ก็ชื่อป้าย UFO โนซาโตะเนี่ยคือชื่อเรียกของสวนสาธารณะซึ่งเป็นที่ตั้งของ UFO ฟุเรไอคังแห่งนี้นั่นเองนะครับก่อนเดินทางไปอย่าลืมเช็คจากเว็บไซต์หรือ Twitter ของเขาก่อนนะครับว่าเขาเปิดให้บริการหรือเปล่าซึ่งเว็บไซต์ตรวจสอบเนี่ยดูได้จากหน้าจอนี้เลยนะครับ อ๋ออันนี้ผู้บรรยายไม่ได้ค่าจ้างโฆษณาเลยนะครับแค่มาแนะนำให้ทราบกันเท่านั้นหลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าใครกันที่กล้าทุ่มทุนสร้าง UFO ฟุเรไอคังลงในสวนสาธารณะแห่งนี้คือแบบนี้นะครับหลังจากที่คุณคิโนชิตะเขาออกหนังสือบ่งชี้ว่าที่เขาเซงงานโมริในเมืองอิโนะเป็นจุดที่สามารถพบเห็น UFO ได้แน่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้คนให้ความสนใจมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วบางคนที่สนใจก็เป็นคนจากทางภาครัฐครับตรงเนี้ยในรายงานเขาไม่ได้ระบุชื่อถึงบุคคลดังกล่าวบอกเพียงแต่ว่าใครคนนั้นได้ดึงงบประมาณมาจากรัฐบาลในส่วนของเงินสนับสนุนกิจกรรมท้องถิ่นเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจทั่วประเทศที่จะแจกให้กับทุกเขตเทศบาลได้มามากถึง100ล้านเยนและแน่นอนครับ UFO โนซาโตะและ UFO ฟุเรไอคังถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดฟุกุชิมะแนะนำให้ไปเที่ยวด้วยนะครับและอีกอย่างที่มันน่าสงสัยเนี่ยก็คือทำไมอยู่ดีๆที่นี่ถึงได้เริ่มดังขึ้นมาได้คือแบบตอนแรกเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันบ้างนะครับแต่เมื่อต้นปีที่แล้วที่นี่กลับดังขึ้นมาได้ระดับโลกระดับเว็บไซต์ข่าวบันเทิงอย่าง Daily Mail เว็บไซต์ Vice ยังนำเรื่องของที่นี่มานำเสนอก็ขออนุญาตค้นหาที่มาที่ไปกันสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่พบก็คือทางจังหวัดฟุกุชิมะที่เมืองอิโนะสังกัดนั้นเป็นที่เดียวกันกับสถานที่ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ระเบิดครั้งใหญ่เมื่อปี 2011 หรือ 2554 โดยตั้งแต่ก่อนเหตุระเบิดไปจนถึงหลังเหตุการณ์จบลงไปมีข่าวลือเรื่องการพบเห็น UFO เพิ่มขึ้นมามากมายใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีคลิปแบบที่คุณพีทและทางมิติที่ 6 เองก็เคยนำมาเสนอให้ได้ดูกันแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างบินอยู่เหนือโรงไฟฟ้าแห่งนั้นจริงๆซึ่งก็มีทั้งคลิปปลอมบ้างคลิปจริงบ้างปนเปกันมั่วไปหมดท่ามกลางความน่าสงสัยเหล่านั้น ผู้คนที่เชื่อในเรื่อง UFO ของญี่ปุ่นเขาก็เริ่มตั้งทฤษฎีครับ บางทีการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครั้งนั้น อาจไปทำให้ม่านพลังบังตา ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากมนุษย์ต่างดาว เพื่อบดบังทัศนวิสัยที่แท้จริง ว่ามันมี UFO บินผ่านบนท้องฟ้าตลอดเวลาเนี่ยมันได้ถูกแรงระเบิดทำลายลงไปแล้วหรือเปล่า ถึงได้ทำให้มนุษย์โลกชาวฟุกุชิมะได้เห็นความจริงอะไรแบบนั้น และก็มีบางคนเริ่มตั้งทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาว่า ที่ภูเขาเซงงานโมริ ในหมู่บ้านอาโอกิที่เมืองอิโนะมันมีลักษณะน่าสงสัยบางอย่าง คือมันมีรูปทรงเป็นพีระมิด ที่เหล่านัก UFO ในโลกสากลนั้นเชื่อว่า อะไรก็ตามที่มีรูปทรงเป็นพีระมิด ที่เกิดมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นั้น ก็คือสิ่งก่อสร้างจากมนุษย์ต่างดาว ที่สร้างไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายของการลงจอดบ้าง เป็นสถานีอวกาศต่างดาวบ้าง กับภูเขาเซงงันโมริก็แบบนั้นครับ พวกเขาพยายามพิสูจน์ว่ามีสนามพลังแม่เหล็กแรงสูงแผ่ออกมาจากตัวภูเขา และยังมีก้อนหินที่มีรูปร่างคล้ายโมอายแห่งเกาะอีสเตอร์ ซึ่งเจ้าหินก้อนเนี้ย ชาวบ้านแรกเริ่มเขาเรียกว่าหินวาฬครับ มันดูคล้ายวาฬ แต่นัก UFO เขาบอกว่ามันเหมือนโมอายมากกว่า ข้อสันนิษฐานเหล่านี้มันทำให้เรื่องของเซงงันโมริเมืองอิโนะและหมู่บ้าน UFO รวมไปถึง UFO ฟูเรไอคัง ถูกหยิบยกขึ้นมาครับเหล่าผู้คนที่เชื่อเขามองว่าจริง ๆ แล้วสถานที่ในเมืองฟุกุชิมะแห่งนี้ เป็นชุมทางของอากาศยานต่างดาว มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วแน่ๆทำให้เมืองเล็กๆ อย่างอิโนมาจิถูกจับตามองในกลุ่มนัก UFO โลกสากลนั่นเองครับ ปัจจุบัน UFO โนซาโตะและเมืองอิโนะแห่งนี้ยังคงมีบรรยากาศเงียบเหงา ไม่ต่างจากวันวานที่โลกยังไม่รู้จักครับ สาเหตุที่มันเงียบเหงา เพราะหลังจากเกิดเหตุระเบิดไป ผู้คนมากมายต่างตัดสินใจอพยพ พวกเขาออกไปตั้งรกรากที่เมืองอื่น ยาวนานเป็น10 ปีก็ไม่มีใครกลับมา แต่ใครจะไปรู้ครับ บางทีในเวลาอันใกล้นี้ ที่นี่อาจโด่งดังขึ้นมากันใหญ่ ไม่แพ้เขากะลาของประเทศไทย ก็เป็นได้ มิติที่ 6 นำเรื่องนี้มาเล่า เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมมองเห็นว่า ในแต่ละประเทศทั่วโลก มีการดำเนินนโยบายเพื่อพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ครับ ใช้ความเชื่อดึงผู้คนมาท่องเที่ยว รู้ว่ายากแต่ก็ยอมทุ่มเงินเพื่อทดลอง อย่างที่ UFO ฟูเรไอคังนั้น ก็เคยถูกปิดตัวลงไปช่วงสั้นๆ ตอนที่เกิดโรคระบาดไปทั่วโลกครับ ตอนนี้เขากลับมาเปิดให้บริการแล้ว ใครมี plan ไปเที่ยวแถวฟุกุชิมะ หรือไปเที่ยวที่นี่กันมาแล้วเนี่ย แวะมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ